ถ้าหากว่าเราพูดถึงยุคเรเนซองส์แล้ว พวกคุณอาจจะนึกถึงศิลปินดังๆ หรือไม่ก็งานศิลปะภาพใหญ่ๆ สักอันหนึ่ง แต่หากพูดถึงงานที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้แล้ว เราจะพูดถึงจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่บนเพดานโบสถ์น้อยซิสทีนกัน นั่นก็คือ The Creation of Adam ถ้าเราพูดถึงงานนี้เราก็จะนึกถึงภาพที่มีชายไว้หนวด กับชายคนหนึ่งในสภาพโป๊เปลือยกำลังชี้นิ้วใส่กันอยู่ เริ่มต้นด้วยการพรรณนาก่อน The Creation of Adam เป็นหนึ่งในจิตรกรรมฝาผนังที่โด่งดังมากๆของไมเคิลแองเจโล เขาได้วาดภาพนี้ระหว่างปี หนึ่งพันห้าร้อยแปด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของภาพวาดบนเพดานที่โบสถ์น้อยซิสทีน เนื้อหาของภาพจะแสดงให้เห็นพระเจ้าที่กำลังเอื้อมมือไปหาอดัมอยู่ ซึ่งเอามาจากตำนานในพระคัมภีร์ไบเบิลที่พูดถึงการสร้างมนุษย์คนแรกของโลกนั่นก็คืออดัมนั่นแหละ มือของเขาที่เอื้อมไปหาพระเจ้ายังไม่ได้สัมผัสกัน ด้านพระเจ้าก็โอบล้อมด้วยเหล่าเทวดาที่มีลักษณะเหมือนกำลังให้กำเนิดชีวิตแก่เขา เอาล่ะ ทีนี้เรามาถึงการวิเคราะห์กันบ้าง เมื่อพิจารณาองค์ประกอบของภาพแล้ว จะเห็นได้ว่าเส้นสายของท่าทางทั้งสองฝั่งนั้นนำสายตาไปที่มือของพระเจ้าและอดัม มันจึงทำให้จุดสนใจหลักของภาพนี้อยู่ที่นิ้วมือที่เกือบสัมผัสกัน เมื่อพูดถึงการใช้แสงและเงา มันช่วยสร้างมิติให้กับตัวละคร โดยพระเจ้าจะถูกวาดให้มีโทนสีที่อบอุ่น ในขณะเดียวกันอดัมนั้นมีโทนสีที่ค่อนข้างจะซีดจางกว่าราวกับว่าเขายังไม่มีพลังชีวิตเลย ส่วนจุดที่น่าสนใจคือสมดุลของภาพ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าฝั่งของพระเจ้านั้นจะดูมีลูกเล่นที่แบบเราวาดซับซ้อนกว่านะ แล้วก็ฝั่งของอดัมนั้นเป็นการวาดที่ดูเรียบง่ายมาก ซึ่งแสดงให้เห็นเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ด้านการตีความ เมื่อเราลองวิเคราะห์ให้มันลึกลงไปเนี่ย ภาพนี้มันไม่ใช่แค่ฉากที่เราสร้างมนุษย์ตามตำนานศาสนา มันคือแนวคิดของยุคเรเนซองส์ที่พูดถึงมนุษย์กับพระเจ้า ถ้าเราสังเกตก็คือมือของอดัมกับพระเจ้าเนี่ยจะเกือบสัมผัสกัน มันเป็นสัญลักษณ์ระหว่างความเชื่อมโยงระหว่างพระเจ้าและมนุษย์ ซึ่งอาจหมายความว่าถูกสร้างให้มีความฉลาดและศักยภาพในการสร้างสรรค์เช่นเดียวกับพระเจ้าแค่ไม่ได้มีพลังอะไรเลย แล้วก็พอเราลองมองดูดีๆบริเวณที่พระเจ้าอยู่ มันจะมีลักษณะคล้ายสมองมนุษย์ มันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงสติปัญญาก็เป็นไปได้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าป๋าไมเคิลแองเจโลเราจะจินตนาการอะไรได้ล้ำขนาดนั้นนะด้านการประเมินค่า ในแง่ของคุณค่าทางศิลปะ ภาพ The Creation of Adam ถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของโลกในยุคเรเนซองส์แล้วก็จนถึงยุคปัจจุบันน่ะ เป็นการใช้เส้นและสีที่มีองค์ประกอบลงตัว ทำให้ภาพยังคงมีพลังและสร้างความประทับใจได้ ในแง่ของอิทธิพลภาพนี้ส่งผลต่อวงการศิลปะตะวันตกเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะแถบยุโรป และได้รับการเลียนแบบมากมายในวัฒนธรรมร่วมสมัย สุดท้ายในแง่ของแนวคิด The Creation of Adam ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพศาสนา แต่ยังเป็นภาพที่ แสดงสัญลักษณ์ของศักยภาพมนุษย์ และทำให้ผู้ชมเกิดคำถามเกี่ยวกับชีวิตและบทบาทของเราในโลกนี้ ถ้าให้สรุปคร่าวๆ ภาพนี้ไม่ใช่แค่ภาพวาดทางศาสนาแต่เป็นผลงานศิลปะที่สะท้อนถึงแนวคิดของคนในยุคเรเนซองส์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งในแง่ของเทคนิคความหมายแล้วก็อิทธิพลของมันนะ โอเค หลังจากนี้เราจะมาบ่นช่วงท้ายกัน สาเหตุที่ผมเลือกภาพนี้เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบงานศิลปะอะไรที่มันเก่าๆอยู่แล้ว อย่างเช่น ลูซิเฟอร์คลายอะไรแบบนี้ แล้วก็ผมชอบผลงานของป๋าไมเคิลแองเจโลนะ เพราะว่ามันสมจริงอ่ะ มัน realistic ถึงลายเส้นภาพผมมันจะไม่ได้ realistic อะไรมาก แต่ว่า งานนี้ก็เป็นหนึ่งในงานที่ผมคิดจะวาดอยู่ หวังว่าที่รับชมมาจะมีสาระนะ แล้วก็จริงๆคลิปนี้มันไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าไอ้คนตัดมันถอดสมอง